เลย
จริงๆมันปวดโกกแบบคือยังเขาเป็นลม
อุ้ยแต่ว่าฉันนอนแบบแซ่บมาก ไม่รู้เมื่อเลย
ไก่แสบตัวเขาตัวบักแห้งกับบาได้กินเขา
ผู้ใด
เบนเบนตัวในรถน่าเกลียดมาก
หรอสลับหรอ
ตัวฉันตื่น
เรียจังทำไมเป็นทำกริยาแบบนี้
แล้วก็นอนต่อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ตื่นกันแล้วเด็กๆบ้านโตเกียวบุ้ยเป็นธีมสีฟ้าสีอย่างเมื่อนี่พี่น้อง ได้นอนหรือเปล่าได้นอนบ้าง เก็บสะสมแต้มบนรถบ้าง ส่วนมากถ้าขึ้นรถปุ๊บ
ออก
ไม่ค่อยได้ปอกบอกแต่ผืนคน
โอ้ย
ไม่ใช่เดียวนั่น ไม่มีอย่างอย่างแต่ละมือแต่ละเวียน
อ๋อไม่ถึงแม่คือวันเรากี่โมงไม่ถาม
บทสางซ้ำอย่างไม่แต่บอกผืนคน
ฉันบอกกับไผ่
จะไปถาม
กโกกี
บอกไม่ยุ่งเลย
ไม่ยุ่งเลยขี้เกียจเบื่อ
จ้า
เดี๋ยววันนี้จะไป ก่อนเดินทางจะทำคอนเทนต์ตรวจห้องเด็กๆโดยไม่ได้นัดหมาย
อ่ะแล้วนี่เขารู้แล้วนี่
ไม่ไม่บอกไม่ต้องบอก
เธอก็คุย
ทำไมไม่คุย
พูดกับฉันเป็นประโยคเลย
ทำไมไม่ยื่นให้แม่แซมคุย
นี่คุยเสร็จแล้ว
เอาทำไมอาร์ตได้เสื้อล่ะ ฮะ คือได้เสื้อนี่ เอาอะไรใส่
เมื่อเช้า
ไม่ถอดเอาจากคุณมา
อ๋ออาจจะหุ่นได้เหรอ
ต้องจ่ายตังค์นะ ตัวที่สองต้องจ่ายตังค์
สามอะไรกี่แล้วนะห้าแปดแปดร้อยหรอ
อืม
แปดร้อยห้าสิบหรอ
เนี่ยหักออกได้เลยค่ะสองคนนี้
เออ แม่ใจะเย็น
พี่น้องตอนนี้ห้องตื่นระเบิดแล้วแต่ว่าเหลือใครยังไม่ลงมาเหลือสแตมนี่
แต่แตมมาแล้วกินข้าวอยู่หรือเปล่า
จะเดินเอาชุดไปขึ้นรถเมื่อกี้
ลูกชายอยู่ไหนคะลูกชายคอปเตอร์ล่ะ
เออคอปเตอร์อยู่ไหน
คิดถึงคอปเตอร์จ้า
ตอนแหลจัง
ออกเสียเลยหรอ
หักมุมเลิก
ไม่เราเล่นเราเล่นมุกได้เฉย แกก็คิดถึงแหละ
เนี่ยสแตมมา
อะไร จะบอกว่าลูกชายฉันเด้อ
นี่ค่ะ
ลูกชายนักร้องเบอร์หนึ่งหมอลำเบอร์หนึ่งทั้งนั้นน่ะโอ้แล้วนอเด้
จ้า
เอาพี่อุ้ยไอ้
หอมเลยกระมู
ให้เบิ้งน้องๆเบบี โตเกียวมิวสิกบันเทิงศิลป์ คือยังอาญา
เนอร์เซอรี่
ทำไมแรงจัง
มานี่เร็วทุกคน ใครใคร ไม่ ใครจะมานี่บ้าง
ใช่หนูยังไม่ทำผม
สแตมมา เจนี่มา เราจะมาดูบรรยากาศการถ่าย เราจะมาดูบรรยากาศการถ่ายนะจ๊ะ การถ่าย เอียงนี่คือลายแท้
เสือค่ะ
เอามาอย่าง
วันนี้มีแม่แม่ถามมาอยู่ ยังไม่ได้บอก ยังไม่ได้บอกราคาเลย
อ่าหรอ
ใช่เดี๋ยวขอแชร์ก่อนแป๊บนึง
แชร์ก่อนจ้าแชร์ก่อนนะจ๊ะ
ขออนุญาตแชร์ก่อน
อ่ะนั่งนั่งพูดคุยกันไปก่อนแป๊บนึงนะ
ซื้อซื้อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีแม่ทุกท่านด้วย อันนี้เริ่มขายยัง
แม่อ้อยนี่ดิเขากับมานางไล่มาเบิงเสือนี่เดจ้า เอา เอาเฟิร์มภาพมาเบิงข้างนอกก่อนนางถาก่อนเด้อ
บ้างนี่มาถ่าย
ทักทายก่อนวันนี้ใครตื่นแล้วมั้ง
รายงานตัวค่ะตัวเป้ง
ก่อน
แม่เป้ง
ชื่อเช็คชื่อ
สวัสดีค่ะ เลขที่หนึ่ง
นางสาว
นางสาวแม่แซมค่ะ
มาค่ะ
ผู้ใดเลขที่สอง
อ่า เลขที่สอง
ที่สองเด็กชายชินจังครับ
มาแล้ว เลขที่สาม เอียงนี่
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องยูริมา
บูลลี่เหรอ บูลลี่เหรอ
ตัวจริงครับผม
อ๋อไปเอซี่บอสต้องเอาไหม
น้องไส้ผมนี่
มาดี
อยู่นี่อยู่นี่
สวัสดีครับเอซี่แม่แม่ผมบอยด้วยครับ
สวัสดีครับ ผมโยรีครับ สวัสดีครับ
ฟังไหนลองไหน เพลงยูรีแม่เพลงใหม่ลองไหนลองไหนบ้าง
มักสาวเซยินด้วย
สมมติได้ป่ะ
ว่าเคยฟังอยู่แต่ว่าชื่อว่าอะไร
ว่า
พาตินยุรีไงพาตินยุรี
ท่าเต้นไหม บออันนี้ท่าเต้นเธอ
พายุรีแม่
ยูรินี่
บอ ชื่นชมไปทำอะไรมาต่อ คุณโบทก็
สุโคนหนอ
ไออาร์ม
หมายเลข
เสื้อสวยเนี่ยงามบักคักเลย ตัวละเท่าไหร่ครับเดี๋ยวนะคะ อันนี้น้องซีแกม อ่าซีแกม test เสียงซีเสียงมายัง
มาแล้วค่ะ
ปกติแล้วใช่ไหม
ปกติ
อ๋อเออ <laughs> ปกติทุกวัน
เป็นหน้าบอก
อ่า
ยังวันนี้กินโค้กหรือยัง
กินแล้ว
ลีโอมาแล้ว
วันนี้ วันนี้คุณกินโค้ก
ชอปเปอร์มาแล้วนะจ๊ะ ตาหวาน เออทำไมเป็นเป็นเป็นน้อย
เหลือเหลือน้องคอปเตอร์
ๆมาแล้วนะจ๊ะทุกคน อ่ะหนึ่งผลงานเพลงหน่อย
มีไลฟ์สด
เร็วๆ
เป็นเพลงเกิดนะคะ
เออ
น้องรู้ไหม
สาวอย่าโซ
แต่ที่สี่คนรู้ไหมว่าอะไรว่าว่ามี
ใจ อย่าน้ำตาไหล
เออ คือสิไรคะแค่
ขอเก้าชั้น
เขารู้ไหมว่า
เออ
ทำยังไงทำไมทำได้ยังไง
เขาน่าจะโมง ก็มาออกบ่ายโมง
อาบนะคะ
เลยแม่
คู่กับซีแกมนะครับผม
อะไรนะ
เอาเพลงอะไรคู่กับซีแกม
เพลงสวา
พบรักที่แม่เจียเฟย
คืออะไร
เด็กๆเขารู้กัน
อ่านะครับทุกคน เขาบอกว่าทำไมไม่แซมไม่ใส่เสื้อเหมือนเพื่อน
แม่พี่ก้องจีบแม่แซม
แม่แซมใส่แล้ววันก่อนเนี่ย
อ๋อ ของแม่แซมต้องเป็นไซส์ไหนนี่
ไซส์ S ค่ะ
ไซส์ S ค่ะแม่แซมไซส์ S นะคะทุกคน
ใครถ่ายคิวแรกนี่ ใครเข้าถ่ายคิวแรก
นายซานะคะทักทาย โตเกียวไหมนี่ โตเกียวมิวสิกนะครับอ่านะคะอันนี้ก็กำลังถ่ายโปสเตอร์ใครอยากใครอยากเห็นอ่าเด็กๆถ่ายโปสเตอร์บ้างทุกคน มีใครอยากเห็นเด็กๆใส่โปสเตอร์มีแต่คนบอกว่าเสื้อสวยมากเขาบอก ตอนนี้กำลังจะถ่ายโปสเตอร์นะครับกำลังจะถ่ายโปสเตอร์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดู เดี๋ยวดูบรรยากาศก่อนนะ อ๋อหล่อมากเลยผู้ใดใส่นี่คือรอแท้เอ้ยนี่นะครับทุกคน ซีแกม ซีแกมเขาบอกว่าอย่าแอบกินน้ำเย็นนะ กินน้ำอุ่น อ่ะอยากเห็นซีแกมอยากเห็นซีแกมอาจจะไปตีบอลเล่แค่จะไปไต่เขียดเนี่ยท่านี่ <laughs> ท่านี่จะไปไต่กบเออสวยเท่โอ้ยลำเอ้ยน่ารัก น่ารักทุกคนเลย คอปเตอร์ยังไม่ได้มายังไม่มาครับอ่าน่ารัก พรุ่งนี้แสดงที่ไหนพรุ่งนี้ วันนี้สระสุรินทร์พรุ่งนี้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้งานเลื่อนนะครับโอ้น่ารักโอ้นี่เดี๋ยวพี่น้องเบิงโอ้ก็น่ารักแท้ นี่นะครับทุกคนเสื้อสวยเห็นบออาริโอริโอถ่ายยัง <laughs> ริโอมาถ่ายจ้า หรอ เอาไม่ไม่เห็นไง <laughs> ริโออยู่ไหนอ่ะเห็นแต่ซีแกมอ๋อนี่ไงอุ้ยน่ารักจังเลยนี่ไงริโอ พรุ่งนี้เลื่อนจ้าสระบุรีเลื่อนนะจ้า ริโอน่ารัก อ่าริโอน่ารักริโอน่ารักริโอน่ารัก เสื้อตัวละเท่าไหร่อยากได้เห็นบอนานนานเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มาแสดงที่สงขลาบ้างมันนะป้าคือไก่ <laughs> สงขลาไม่แซมไหวไหมนั่งรถเขาบอก
ค่ะเขา เอฟ ซี บอกว่าเราไปแสดงที่สงขลาบ้างค่ะ
ไกลอยู่นะ